แบบรายงานผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน 2567 ของนายปฏิวัติ นารินรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางคำ รายงานผลตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูผู้ปกครอง พร้อมนำกลยุทธ์การบริหารจัดการศึกษาปฏิวัติโมเดลมาประกอบการดำเนินงานส่งผลให้เกิดการพัฒนาดังนี้ ด้านนักเรียน90%ได้รับการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ทุกด้านมีพัฒนาการผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียนได้เหมาะสม ตามวัยและบริบทความแตกต่างของบุคคล ด้านครู ครูทุกคนมีรูปแบบเทคนิค และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และมีทักษะเป็นครูมืออาชีพมากขึ้น ใช้สื่อเทคโนโลยี และใช้สังคมแห่งการเรียนรู้ PLC ด้านสถานศึกษาจัดทำหลักสูตรให้ทันสมัยมีการนำหลักสูตรไปใช้มีและนำหลักสูตรลูกเสือบูรณาการ Scout Model มาปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านนักเรียน90%ได้รับการพัฒนา จากกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลายเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ทักษะกระบวนการคิดทักษะชีวิตทักษะอาชีพเหมาะสม ตามวัยและบริบทความแตกต่างของบุคคล ด้านครู ครูทุกคนมีและใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาออกแบบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนผ่านแผนปฏิบัติการประจำปี ใช้สังคมแห่งการเรียนรู้ PLC และใช้กิจกรรมลูกเสือบูรณาการ Scout Model ในการปรับปรุงแก้ไข หรือพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานสมรรถนะการอ่านคิดวิเคราะห์ และเขียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ด้านสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการบริหารงานทั้ง 4 กลุ่มงาน โดยยึดระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักธรรมาภิบาลของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม ด้านนักเรียน90%ได้รับการพัฒนาองค์ความรู้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง พัฒนาทักษะการเรียนรู้ทักษะกระบวนการคิดทักษะชีวิตทักษะอาชีพจากรูปแบบ กิจกรรม การเรียนรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลที่หลากหลาย ด้านครู ครูทุกคนมีและใช้รูปแบบกิจกรรมการเรียนรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลที่หลากหลายเหมาะสม ในการปรับปรุงแก้ไข หรือพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้เป็นไปตามหลักสูตร ด้านสถานศึกษา การใช้ห้องเรียนดิจิทัล เทคนิคการสืบเสาะหาความรู้ 5E และ Active Learning ชุดการเรียนเรื่องรูปคลี่ของรูปเรขาคณิต 3 มิติ ด้วยการเรียนรู้แบบทบทวนโดยผู้เรียน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูผู้ปกครองจัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองสร้างช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์ เช่นกลุ่มไลน์ผู้ปกครองแต่ละชั้น เรียนเว็บไซต์ Facebook โรงเรียนเสริมสร้างความร่วมมือ และเพิ่มความเข้มแข็งของคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชน และเครือข่ายทางการศึกษาพัฒนาเครือข่ายเพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนารูปแบบส่งเสริมชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยการประชุมสัมมนาอบรมออนไลน์เพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยเข้ารับการพัฒนาตนเองปีละไม่น้อยกว่า 40 ชั่วโมง งานตามนโยบายการมีส่วนร่วม ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ข้าพเจ้าครูและบุคลากรทางการศึกษาน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาทั้ง 4 ด้าน โดยผ่านโครงการกิจกรรมและบูรณาการ การฝึกอบรม การเรียนรู้ตามกระบวนการทางลูกเสือนำคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดความรักและสำนึกในสถาบันชาติศาสน์กษัตริย์ จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย ข้าพเจ้าครูและบุคลากรทางการศึกษาได้กำหนดการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เป็นรายวิชาพื้นฐานและหน้าที่พลเมือง เป็นรายวิชาเพิ่มเติม พร้อมสอดแทรกศีลธรรมในทุกรายวิชาและทุกกิจกรรมในส่วนของประชาธิปไตย ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ข้าพเจ้าส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อสร้างพัฒนาส่งเสริมสมรรถนะศักยภาพ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามบริบทความถนัดความสนใจของแต่ละคนให้เรียนรู้อย่างมีความสุข ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ข้าพเจ้าครูและบุคลากรทางการศึกษาได้จัดทำโครงการส่งเสริมการอ่าน ในแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา มีกิจกรรมที่หลากหลายเช่น กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมตอบปัญหาสารานุกรม กิจกรรมกระเช้าหนังสือ กิจกรรมเสียงตามสาย กิจกรรมอ่านหนังสือเล่มเล็ก กิจกรรมทดสอบการอ่านออกเขียนได้ทุกชั้นเรียนเป็นต้น ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ดำเนินการส่งเสริม และสนับสนุน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรมกอบกับในปี 2561 ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือยิ่งเพิ่มความเข้มข้นในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนมากขึ้น พร้อมนี้ได้จัดตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และดำเนินการตามคำขวัญลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มุ่งประสานทำความดีด้วยหัวใจ และเป็นสถานศึกษานำร่องทดลองใช้หลักสูตรลูกเสือ4ประเภท ให้มีความทันสมัย โดยใช้หลักสูตรลูกเสือสามัญทั้งลูกเสือตรีลูกเสือโทและลูกเสือเอกในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จัดการศึกษาแบบเรียนรวม ข้าพเจ้าครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดการศึกษาแบบเรียนรวมให้กับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ ผู้ที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้ในทุกระดับชั้น โดยผ่านความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา พี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วมผู้ปกครองเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ตามความเหมาะสมกับความบกพร่องของผู้เรียนและศูนย์การศึกษาพิเศษ จังหวัดสกลนคร ในด้านสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาที่สอดคล้องเหมาะสมกับการเรียนรู้ของเด็กๆตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ข้าพเจ้าครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ดำเนินการส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาความสามารถทักษะศักยภาพของผู้เรียนตามภูมิปัญญาของแต่ละบุคคลให้มีความชัดเจนและสมบูรณ์อย่างเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้น เช่น การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันการวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนออทิสติกระดับชั้นป .1 ถึงป .6 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันการใช้เข็มทิศ และการคาดคะเน และสะกดรอยระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับชาติ เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา ข้าพเจ้าครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ดำเนินการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษาโดย 1. การประเมินสภาพความเสี่ยงด้านความปลอดภัย และจัดลำดับความเสี่ยง 2. การจัดทำแผนดำเนินการความปลอดภัย 3. การดำเนินการตามมาตรการ 4. การดำเนินการตามขอบข่ายความปลอดภัย 5. การกำกับติดตาม และประเมินผลมาตรการความปลอดภัยของสถานศึกษาใช้หลัก3ป คือ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ข้าพเจ้าครูและบุคลากรทางการศึกษานำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาสนับสนุน การดำเนินการเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษานอกจากจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ และผู้ที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้แล้ว ยังจัดการศึกษาออนไลน์ โดยการส่วนร่วมกับเจ้าหน้าที่ของสถานพินิจทั้งสองแห่งคือ สถานพินิจและคุ้มครองเด็ก จังหวัดสกลนครและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กจังหวัดขอนแก่น จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านยางคำได้มีกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนดูแลช่วยเหลือให้นักเรียนภาคเรียนละ1ครั้งเป็นจำนวน 100% พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาข้าพเจ้าส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาตามแผนพัฒนาตนเอง ID Plan ของแต่ละคนตามความจำเป็นและความต้องการที่สอดคล้องกับนโยบายทั้งด้านภาษาอังกฤษทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล ทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning พัฒนาเจตคติต่อวิชาชีพครูทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ 1โรงเรียน1อาชีพได้ศึกษาบริบทของสถานศึกษา และวางแผนใช้ทรัพยากรที่มีอยู่จัดทำกิจกรรมสถานศึกษาพอเพียง การจัดการเรียนรู้สู่ความพอเพียง กรีดยางสำหรับชั้นม.ต้นและนักเรียนที่สนใจ ห้องเรียนคุณภาพดำเนินพัฒนาสู่ห้องเรียนคุณภาพตามเกณฑ์ความเป็นระเบียบของห้องเรียนแหล่งสืบค้นข้อมูล และแหล่งเรียนรู้การตกแต่งห้องสะอาดเรียบร้อยบรรยากาศเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ป้ายนิเทศ ให้ความรู้ที่ทันต่อเหตุการณ์วัสดุอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องเรียน ระบบแนะแนวการชี้แนะสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียนส่งเสริมสุขภาพจิตนักเรียนด้วยวิถีใหม่ School Health Hero และพัฒนาสุขภาพรอบด้านครูประจำชั้นคัดกรอง และกรอกลงระบบให้นักเรียนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำมูลแนะนำการตรวจสุขภาพการแปรงฟันที่ถูกต้อง สุขหาดีมีความสุขโรงเรียนบ้านยางคำกำหนดกิจกรรมสุขหาดีมีความสุข ในโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม ในสถานศึกษาตามแผนปฏิบัติการประจำปี 2567 และเริ่มต้นดำเนินการในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2567 บัดนี้สุขหาดีมีความสุขเปิดใช้งานตามปกติรายงานในระบบ OBEC Asset เรียบร้อยแล้ว ประเด็นท้าทาย กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายและมาตรการป้องกันเด็กและเยาวชนก่อนวัยเสี่ยง และในวัยเสี่ยง ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเรียนรู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดรู้จักวิธีปฏิเสธหลีกเลี่ยงยาเสพติด และใช้เวลาว่าง ให้เป็นประโยชน์เพื่อหลีกเลี่ยงการหมกมุ่นมั่วสุมกับยาเสพติดและอบายมุขตลอดจนช่วยเหลือนักเรียนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโรงเรียน บ้านยางคำเห็นความสำคัญของนโยบาย และมาตรการดังกล่าว รวมถึงมีความห่วงใยนักเรียน ซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติต่อไป เพื่อให้นักเรียนดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขโดยไม่พึ่งพา ยาเสพติดและอบายมุข จึงได้นำ Scout Model มาดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งโรงเรียนบ้านยางคำได้รับคัดเลือก ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช 2561 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามมาตรา 8 คณะลูกเสือแห่งชาติ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาลูกเสือทั้งทางกายสติปัญญาจิตใจ และศีลธรรม ให้เป็นพลเมืองดีมีความรับผิดชอบและช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสามัคคีและมีความเจริญก้าวหน้า จึงได้มีประเด็นท้าทายคือ การได้เริ่มพัฒนานวัตกรรม Scout Model โรงเรียนบ้านยางคำ S Search ค้นหา หมายถึงการดำเนินการค้นหาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล และนำข้อมูลมาคัดกรองแยกนักเรียนออกเป็นกลุ่มปลอดกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มติด เช่นดำเนินการค้นหาผ่านกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมการคัดกรองนักเรียน โดยใช้ SDQ C Create สร้าง หมายถึงสร้างลูกเสือเนตรนารี ให้เป็นนักเรียนแกนนำ โดยนักเรียนทุกคนเป็นลูกเสือเนตรนารีอยู่แล้ว โรงเรียนดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดูแลโครงการสถานศึกษาสีขาว และแต่งตั้งคณะกรรมการนักเรียนที่เป็นลูกเสือเนตรนารีทุกห้องเรียนเพื่อแบ่งนักเรียนออกเป็น 4 ฝ่ายได้แก่ฝ่ายการเรียนฝ่ายการงานฝ่ายสารวัตรนักเรียนและฝ่ายกิจกรรม O Operate ปฏิบัติ หมายถึงลูกเสือเนตรนารีที่เป็นแกนนำนักเรียน 4 ฝ่ายของแต่ละห้องปฏิบัติงานของห้องเรียนของโรงเรียนและกิจกรรมที่คลินิกเสมารักษ์จัดขึ้นเช่น กิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด U Unit ประสานภาคี หมายถึงโรงเรียนบ้านยางคำได้จัดทำข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายเพื่อขอความร่วมมือในด้านอุปกรณ์ต่างๆ การให้ความรู้ขอความรู้ช่วยเหลือเพื่อส่งต่อ และช่วยสอดส่องดูแลบุตรหลานในเขตพื้นที่บริการงดจำหน่ายสุราและยาเสพติดให้แก่เด็กและเยาวชนที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ โดยหน่วยงานที่โรงเรียนได้ทำ MOU ได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคำมูล สถานีตำรวจภูธรศรีวิชัย องค์การบริหารส่วนตำบลเดือศรีคันชัย ผู้ปกครองนักเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานร้านค้าในชุมชน และผู้นำชุมชน ที่ ไทรอัมประสบความสำเร็จ หมายถึงโรงเรียนและภาคีเครือข่ายได้ทำกิจกรรมร่วมกันตามบันทึกข้อตกลงทำให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์และขยายผลต่อให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลงาน รางวัล ผ่านเกณฑ์ประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 ระดับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ได้รับรางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ